ก็สวัสดีครับผมอยู่กับช่องควาญต้าพาเอกชัยนะครับ ตอนนี้เรามา เที่ยวนะครับ มาแวะไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เมืองพิษณุโลกนะครับผมอันนี้เป็นคุณแม่นะครับ เยาวตาลนะครับ ที่จะพาเราเที่ยวเมืองพิษณุโลกวันนี้นะครับ เจ้าห้าพระองค์
พระไทยนเรศห้าพระองค์
ครับ
จากผมที่เข้ามาไหว้ ผมรู้สึกว่าที่นี่สวยงามมากๆเลยครับ
เราก็จะไปกราบไหว้สักการะนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปใน
ถ่ายพระมหาเถรพันช่องได้ยัง
นี้ ครับ เนี่ยครับเราก็ถ่ายครับ ตรงนี้เขาเรียกศาลอะไรนะครับเนี่ย
ศาลพระนเรศวรเป็นสถานที่ประสูติของพระองค์ท่าน
ครับ
แต่ก่อนก็คือพระราชวังจันทร์ เนี่ยแหละพระราชวังจันทร์เป็นที่เกิด
ครับ อันนี้คือแบบ
ที่ศาลท่านอยู่องค์ท่านอยู่
อ๋ออันนี้คือสร้างใหม่เหรอครับบูรณะใหม่เหรอ
เก่าค่ะเก่า
ของเก่าเลย
ค่ะ ทหารเอกคู่กายของพระองค์ท่าน
พระศรีธรรมรัตน์แล้วก็
พระชัยบุรี
พระชัยบุรีนะครับ
ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์
ครับ นี่เราก็จะขึ้นไปบนศาล องค์พ่อพระนเรศนะครับ ก็จะขอขอบคุณนะคุณแม่เยาวตานะครับ แล้วก็คุณแม่
คุณแม่น้อย
คุณแม่น้อยนะครับ ที่พา ทีมงานนะครับ มาเที่ยวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเราจะมาหาใหม่นะครับ มาเล่นใหม่นะครับผม
ค่ะยินดีต้อนรับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ
ดีค่ะ